คนทำกินสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตรานกเหยี่ยว falcon นะครับผมทั้ง 3 แบบเลยนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นข้นจืดเอ็กซ์ตร้าตรานกเหยี่ยว falcon นะครับผมต่อมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นมตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นข้นหวานนกเหยี่ยว falcon นะครับ สำหรับเมนูในวันนี้นะครับที่ผมจะมา create นะครับก็เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับผมวันนี้เราจะมา create เมนู Mocha Peppermint นะครับผมในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะไปเตรียมนมสำหรับในการตีฟองนะครับด้วยผลิตภัณฑ์นมตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะฮะผมจะเอาไปแช่ไว้ในอุณหภูมิที่เย็นจัดนะครับตัวนี้จะเป็นนม UHT สำหรับในการตีฟองแล้วนอกจากนั้นนะครับนมตัวนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะใช้แทนนมสดได้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นนมที่อเนกประสงค์เลยทีเดียวก็คือเป็น 2 in 1 ในกล่องเดียวเลยนะครับผมจะใช้ 120 ml นะฮะที่จะใช้แทนนมสดนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นนะครับเราจะไปเตรียมนมนะครับเป็นข้นจืดเอ็กซ์ตร้าตรานกเหยี่ยว falcon ตัวนี้จะช่วยทำให้เครื่องดื่มของเรามีความหอมมันกลมกล่อมนะครับแล้วก็ไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มเราด้วยนะครับอันนี้ผมใช้ 30 ml หรือว่า 30 กรัมนะครับเพื่อนๆครับจะใช้นมทั้ง2ตัวนี้ผสมกันในแก้วเสิร์ฟเลยนะครับเพื่อนๆชงรอไว้ในแก้วเสิร์ฟก็คือผลิตภัณฑ์นมตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon 120 ml แล้วก็ข้นจืดเอ็กซ์ตร้าตรานกเหยี่ยว falcon 30 ml แล้วก็ตามด้วยไซรัปมิ้นท์นะครับเพื่อนๆผมใช้อยู่ที่ 20 ml นะครับสำหรับสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะครับผม ต่อจากนั้นก็ชงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเราก็จะได้นมมิ้นท์นะครับซึ่งจะมีความหอมมันกลมกล่อมอยู่ในตัวแล้วก็มีความเย็นของเปปเปอร์มินต์ด้วยนะครับเพื่อนๆต่อไปเราจะไปเตรียมทำฟองนมนะครับด้วยผลิตภัณฑ์นมตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับที่ผมเอาไปแช่ไว้ที่อุณหภูมิที่เย็นจัดเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องตีฟองนมนะครับตีขึ้นโฟมนะครับนมตัวนี้นะครับจะสามารถตีขึ้นโฟมง่ายนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นฟองหรือว่าโฟมนมที่ละเอียดแล้วก็สามารถเซตตัวอยู่นานด้วยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะไปเตรียมทำซอสมอคค่าของเรานะครับซึ่งก็จะเป็นอีกส่วนผสมหนึ่งสำหรับเมนูในวันนี้นะครับเพื่อนๆครับผมจะใช้กาแฟบดอยู่ที่ 18 กรัมนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะสกัดเอาน้ำกาแฟแค่ 20 ml พอนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับตัวน้ำกาแฟเราจะไปใช้เป็นส่วนผสมในการทำซอสมอคค่าเนี่ยเพื่อที่ไม่ให้ซอสเหลวเกินไปนะครับเราใช้แค่ 20 ml หรือว่า 20 กรัมสำหรับน้ำกาแฟนะครับผม ขั้นตอนของการทำซอสมอคค่าก็ไม่ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆก็ใช้น้ำกาแฟ 20 ml นะครับแล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับเพื่อนๆต่อไปเราจะใช้ข้นหวานนกเหยี่ยว falcon นะครับเพื่อนๆ50 กรัมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 2 กิโลนะครับเพื่อนๆครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานผมก็จะเทลงในขวดบีบประมาณนี้นะครับแล้วก็ชงส่วนผสมทุกอย่างนะครับให้เข้ากันทั้งน้ำกาแฟทั้งโกโก้แล้วก็ข้นหวานนกเหยี่ยว falcon นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดซอสประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะไปเตรียมน้ำแข็งนะครับเทใส่แก้วนมมิ้นที่เราชงเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับระดับน้ำแข็งก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยซอสมอคค่าที่เราเคี่ยวหรือว่าคนจนเป็นซอสเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเทลงไปให้หมดเลยนะครับสำหรับซอสมอคค่านะครับ top ไว้ด้านบนนมมิ้นนะครับผม สุดท้ายนะครับผมก็จะ top ด้วยฟองนมนะครับซึ่งเป็นนมตีฟองที่ผมได้ตีขึ้นโฟมเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในอุณหภูมิที่เย็นจัดอีกสักรอบหนึ่งเราก็จะได้โฟมนมที่หนานุ่มแล้วก็เซ็ตตัวอยู่นานนะครับแล้วก็ top ด้วยผงช็อกโกแลตนะครับเราก็จะได้เมนูมอคค่าเปปเปอร์มินต์ในแบบและสไตล์ของคนทำกินครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตรานกเหยี่ยว falcon นะครับไม่ว่าจะเป็นข้นจืดเอ็กซ์ตร้าตรานกเหยี่ยว falcon นะครับที่จะมาช่วยทำให้เครื่องดื่มของเรามีความหอมมันกลมกล่อมและที่สำคัญไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มของเราอีกด้วยนะครับผมผลิตภัณฑ์นมตีฟองและผสมเครื่องดื่มตรานกเหยี่ยว falcon นะครับซึ่งเป็นนมอเนกประสงค์นะครับที่สามารถทำฟองนมแล้วก็สามารถที่จะใช้แทนนมสดได้อีกด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นข้นหวานนกเหยี่ยว falcon นะครับผม เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะมีผลิตภัณฑ์ของนกเหยี่ยว falcon ไว้ประจำร้านนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตรานกเหยี่ยว falcon ครับผม